รถทำเงินทำงานหัวเดี่ยวออโต้ตอนเดียวติดตู้ทึบกับราคาถูกถูกกับยอดผ่อน 7,000 ตลอดสัญญาไปดูกันเลยจ้า เจอกันกับน้องแนนอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้น้องแนนมาพร้อมกับรถวิ่งงานค่ะหัวเดียวตอนเดียวติดตู้ทึบบอกเลยคันนี้ปีใหม่มาก และได้ในราคาที่ถูกจริงผ่อนถูกจริงไปดูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะน้องเป็น Toyota Revo นะ 2.4 Single Cab นะคะปี 2022 ค่ะ มาพร้อมกับนะคะตัวรถสีขาวนะคะ หน้าหมูป่าแบบนี้สีดำเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้ ไฟหน้าฮาโลเจนแบบนี้เลยนะ บอกเลยค่ะคันนี้นะ สีขาวเดิมโรงงานสภาพสวย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะ คันนี้นะคะน้องมาในส่วนของเป็นกระทะเดิมนะคะของ Toyota นะคะยางดันลอปนะยางปีใหม่ให้สี่เส้นเลยนะสำหรับคันนี้น้องเป็นตอนเดียวนะคะ เป็นตอนเดียวนะคะ ภายในของน้องคือเดิมมากๆเลยค่ะ พี่คันนี้มาพร้อมกุญแจรีโมทนะระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 138,000 โลนะไมล์แท้ไมล์เดิมนะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้นะเชื่อมต่อ AUX USB Bluetooth Apple CarPlay นะได้หมดเลย คันนี้น้องเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานค่ะนะภายในของน้องเป็นโทนสีดำดูดันนะคะฝ้าสวยเพดานเต็มนะ สวยๆแบบนี้เบาะผ้าเดิมโรงงานสภาพสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะ เดี๋ยวน้องจะแกะให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คของรถคันนี้หน่อยนะคะ ว่าเดิมขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ บอกเลยค่ะพี่เมคอาร์คของน้องนะคะเดิมนะคะ เดิมโรงงานทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะ เดิมแบบนี้เลยนะ ปั๊มเดิมโรงงานนะคะ สติกเกอร์ลมยางไนโตรเจนนะยังอยู่ครบนะคะ แบบสวยๆแบบนี้เลยน็อตเดิมไม่ขยับนะคันนี้นะคะ น้องเป็นหัวเดี่ยวตอนเดียวติดตู้ทึบนั่นเองนะ พร้อม ตู้ใหม่นะตัวนี้เป็นตู้สูง2เมตร10นะคะ ลงเล่มพร้อมวิ่งงานนะ สั่งทำคันต่อคันนั่นเองนะ บอกเลยสวยกริบๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมภายใน ตู้ของน้องซะหน่อยไปชมกันเลยนะอ่ะก่อนอื่นเลยนะจะเข้าไปในตู้นะขอดูหน่อยสำหรับคันนี้นะตู้ด้านหลังตัวนี้ก็จะติดในส่วนของแผ่นสะท้อนแสงนั่นเองนะทำให้เวลาเราขับขี่ยามค่ำคืนนะจะเห็นว่าตู้ของเราสูงขนาดไหนนะไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรกมีมาให้ครบทุกจุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวชมภายในซะหน่อยนะเข้ามาภายในนะสำหรับคันนี้นะตู้ของเขาจะบุด้วยไม้อัดอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้นะตู้หัวเก๋งก็คือสามารถใส่ของได้อีกนะคะแม็กไลเนอร์ติดตั้งให้ใหม่นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ ในส่วนของกระบะด้านท้ายนะ พี่ดูได้เลยนะตรงนี้ เดิมโรงงานนะเมคอาร์ตเดิมน็อตเดิมนะคะ โลโก้รีโวโตโยต้ามีมาครบทุกจุดนะคะกันชนท้ายอันนี้ติดให้ใหม่แล้วรอบคันสวยๆแบบนี้เลย ยางบอกเลยนะคะ ยางของน้องตัวนี้นะให้เป็นยางปีใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ช่วงล่างของคันนี้นะคะก็คือเดิมๆนะคะสวยๆแบบนี้นะคะ บอกเลยค่ะพี่คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องของน้องกันต่อเลยค่ะมาชมใกล้ๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ น้องเป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนั่นเองนะคะ บอกเลยค่ะคันนี้สวยกริบๆนะ เริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงด้านบนเลยนะคะ พี่สังเกตเห็นไหมตัวนี้โลโก้โตโยต้านะคะมีมาเดิมทุกจุดเลยนะคะ แผ่นเพจเดิมนะคะ ตัวนี้น็อตเดิมเมคอาร์คเดิมนะ สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ 2.4 คันนี้บอกเลยประหยัดน้ำมันฝุดๆนะคะ เครื่องไม่เยิ้มแบบนี้นะคะรอยแต้มสีเดิมโรงงานนะแก้มซ้ายแก้มขวานะสวยๆเลยนะ บอกเลยค่ะพี่ๆคันนี้ใครจะเอารถไปวิ่งงานนะคะ ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มและประหยัดมากๆเลยนะคะ ใครสนใจอยากได้น้องคันนี้รีบทักด่วนๆเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหัวเดี่ยวออโต้ตู้ทึบคันนี้บอกเลยนะ คุ้มฝุดๆไปเลยค่ะพี่คะใครสนใจคันนี้นะคะ มากับคลิปนี้เท่านั้นนะคะ รับทันทีนะคะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านซื้อสดฟรีแวตไปเลยนะคะพี่ๆสนใจทักด่วนๆได้เลยนะคะ พร้อมรับประกันเครื่องยนต์ทุกการพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 2 ปี 24 ชั่วโมงค่ะ รับประกันเครื่องยนต์นะ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลระยะไหนถึงก่อนค่ะ สนใจโทรด่วนๆค่ะ 0966625677 ช้าหมดอดนะจ๊ะ รีบ ๆ เลย ถ้าคลิปนี้น้องแนนพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย แล้วเจอกันต่อไปค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ